ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะลองมาเปลี่ยน ถ่านในตัว Heart Rate Monitor นะครับ ของ Garmin นะ HRM-Pro นะครับ รุ่นนี้จะใช้ได้ทั้งวิ่งจักรยาน ว่ายน้ำด้วยครับ เหมือนกับเป็นไตรกีฬาได้เลยนะ พอดีถ่านมันหมดนะ ผมจะลอง เปลี่ยนถ่านเองดู น่าจะแงะยังไงวะ โอเค ประมาณนี้ก็จะเห็น แงะมาตอนนี้มันเป็นน่าจะเป็นซิลิโคนนะครับอย่างดีเลย แงะมาเสร็จแล้วก็จะเจอน็อต4ตัวนะครับ ใช้ไขควงปากแฉกประมาณนี้เลยนะครับ น็อตล็อกจะมีอยู่4ตัวนะครับ ไขออกทั้ง4ตัวเลย HRM Pro มันจะเป็นตัววัด Heart Rate ขนาดวิ่งนะครับ เป็นตัวคาดหน้าอกของ Garmin ลิงก์กับนาฬิกา Garmin ได้ด้วยครับ โอเค น็อตออกมาแล้ว4ตัวแล้วก็น่าจะเปิดได้เลยนะ เปิดออกมาปุ๊บ จะเจอถ่านน่าจะเป็น ถ่านรหัสจะเป็น CR 2032นะครับ ถ่านทั่วไปเลย น่าจะประมาณนี้ เราน่าจะแกะออกมาได้เลย ถ่านจะเป็นรุ่นนี้นะ CR 2032 นะ ก็เราก็ไปหาซื้อตามเซเว่นอะไรได้เลยนะครับ ดูตรงนี้เลยรหัส CR 2032 เราก็แกะถ่านออกมาเลย น่าจะใส่ได้เลย วางไปตำแหน่งเดิมได้เลยครับ น่าจะประมาณนี้ ใส่เสร็จปุ๊บ ปิดกลับได้เลย ด้านไหนด้านหัวด้านท้ายวะ โอเคเขาจะมีบ่าพอดีถ้าใส่ผิดด้านจะไม่ลงบ่า สมมติถ้าเราใส่ด้านนี้ปุ๊บ เขาจะไม่ลงบ่านะครับ จะลอยอยู่ ต้องใส่ถูกด้านเขาก็จะลงบ่าพอดี ลงบ่าพอดีปุ๊บเราก็ใส่น็อตกลับได้เลยครับ เดี๋ยวผมลืมให้ดูว่ามันมียางซิลิโคนรองไว้ สีแดงนี้เป็นยางซิลิโคนรองกันน้ำเข้านะครับ เห็นไหมเอ่ย ปิดฝากลับได้เลย ไขน็อตคืนเลยครับ4ตัว ไขพอไม่ต้องแน่นมากนะครับแค่ตึงมือที่เดียวพอแน่นมากผมกลัวมันจะแตก เพราะว่าตัว body เป็นพลาสติก โอเค ทั้งหมด4ตัวน็อต อันนี้ผมซื้อมาน่าจะ 3-4 ปีแล้วนะ3 ปีแล้วอันนี้แบตเพิ่งหมดนะครับไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ไขพอตึงมือ เสร็จแล้วเราปิดกลับได้เลย เรียบร้อยครับ รุ่นนี้ใส่ลงน้ำก็วัด heart rate ก็ยังใช้งานได้นะครับลงน้ำได้ด้วยเป็นแบบไตรกีฬาเลยจะมีรูปเลย ว่ายน้ำจักรยานวิ่งเป็นไตรกีฬาเลยครับรุ่นนี้ ผมเห็นในช็อปไม่น่ามีขายนะครับในไทย ถ้าซื้อต้องสั่ง ต้อง pre-order อย่างเดียวครับ ประมาณนี้เลยครับ วิธีการเปลี่ยนถ่าน ตัวนี้ตัวกล่องเขายังอยู่ โอเคเรียบร้อยครับ